แซ่บ มาเด้อ มากินหมูกระทะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเองเด้อนี่ หมักหมูเอง หมูส่วนสันคอ สันคอนอกบ่ สันอิหยังก่อน
สันนอก
สันนอก หมูสันนอก หมูสันนอกอย่างดีพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ ขั่วงาลงใส่น้ำจิ้มด้วยนะ แซ่บ เสียดายว่ามีสามชั้น ฝั่งหนึ่ง มา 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 เจ๊เด้อ เจ๊ เจ๊มากินเนื้อย่าง